ครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์นะครับ วันนี้มีเวลาทำคลิปสั้นๆนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ โอเคนะครับผมเปิดโปรแกรม Aspire ขึ้นมานะครับ แล้วก็ สร้างงานนะครับ ผมก็จะพิมพ์ สร้างงานเท่าขนาดไม้อัดครับ 1,200 คูณ 2,400 มิลลิเมตรนะครับ ก็กดโอเคไปนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ไม้อัดขนาดไม้อัดมาแผ่นหนึ่งแผ่นนะครับ ผมจะลองพิมพ์ ตัวอักษรเข้าไปนะครับ โอเค กด Apply ครับ กดโค้ดครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาลองเรียง ตัว อักษรพวกนี้นะครับ ว่าเราจะ ในไม้อัด หนึ่งแผ่นเนี่ย เราจะ ตัดได้ครบทุกตัวไหมนะครับ แน่นอนว่านะครับ การที่เรา ตัดงานเนี่ยเราก็ต้องตัดให้ได้ ประหยัดที่สุด ประหยัดเนื้องาน ของเราที่สุดนะครับ ให้ได้เยอะ นะครับ สระอาเริ่มลำบากแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ผมกะว่าจะตัด ให้หมดครับ รอเรือ ไม่มีที่เข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขยับดูครับ อันนี้คือความลำบากนะครับ
นกน้อย
โอเคนะครับ
น้อยทำรังแต่พอตัว
ทีนี้เราก็มาดูครับ รอเรือเนี่ย เข้ายากครับ ไม่มีที่เข้าเนี่ยผมจะลบตัวนี้ทิ้งไปก่อน ยังไม่ลบก็ได้ ทีนี้โปรแกรม Aspire มันจะมีฟังก์ชันตัวหนึ่งนะครับ ในการเรียงตัวอักษรแบบอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ครับ Nesting นะครับ เราให้ครอบ ตัวอักษรทั้งหมดนะครับ แล้วก็ กดตัวนี้ครับ ปึ๊บนะครับ นี่เราตั้งค่าระยะห่างนะครับ ระยะ D ก็คือตัวนี้ครับ ระยะห่าง ระยะ C ก็คือตัวนี้ครับ ก็เราใส่ ปรับ ตัวนี้ค่าผมใส่ตามค่าดอกที่เราตัดนะครับ หรือไม่ก็ ถ้าเราตั้งเล็กเกินไปตัวหนังสือจะขาดก่อนนะครับ เพราะว่าคมดอกก็จะตัดขาดนะครับ ผมนิยมใช้ค่าเท่ากับ ค่าดอกที่เราตัดนะครับ โอเคครับ พอตั้งค่าตัวนี้แล้วตัวนี้เป็นการตั้งในการ ให้ตัวอักษรนี้หมุนได้กี่องศานะครับประมาณนี้ โปรแกรมมันก็มาให้ 45 องศานะครับ ก็เอาตามนี้ไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็ตามนี้ไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็ตามนี้ก่อน เดี๋ยวจะมาดูกันว่าทำงานยังไงนะครับ พอได้เรียงอย่างนี้แล้ว แล้วก็กด preview ครับ เห็นไหมครับ จากที่เต็มตะกี้ไม่มีที่เข้านะครับ เราจะเหลือพื้นที่ตัดตั้งเยอะแยะนะครับ สามารถเข้ามาเอาเข้ามา อีกได้เลยนะครับเนี่ยฮะ นั่นคือประโยชน์ของฟังก์ชันตัวนี้นะครับ นะฮะยังเอาเข้ามาได้ แล้วก็ถ้าเอาเข้ามาอย่างนี้เราก็ครอบทั้งหมดแล้วก็เอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็กด preview เห็นไหมฮะ จากที่เราคิดว่ามันจะเรียงไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีทางเข้านะครับ เนี่ย หอหีบนอหนูเนี่ยยังเข้ามาได้อีกนะครับ เนี่ยมองยังไงก็ ยากครับ แต่ถ้าใช้ฟังก์ชันนี้ก็ เข้าได้ครับ ลองดูใหม่ปั๊บนะครับ กด preview ครับ พอได้อย่างนี้เราก็เตรียมจะตัดแล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็ เราไปตัดธรรมดานะครับ ในการเรียงนะครับ การตัดคงไม่ต้องพูดถึงนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมจะลองย่อให้มันตัวเล็กๆนะครับ จะได้เห็นภาพนะครับ โอเคนะครับ ฟังตัวตั้งค่านี้ครับ ก็คือในการตัวนี้ครับ สมมติเราตัดแบบนี้เรา แผ่นเรามันจะเหลือเศษอย่างเงี้ยครับ จะไม่ดีเพราะว่างาน ตัดต่อไปเราอาจจะต้องใช้พื้นที่ส่วนนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็สามารถมาตั้งค่าตัวนี้ครับ ให้มันเรียงในแกน y ครับ ลองดูครับ เห็นไหมครับ เราก็จะประหยัดพื้นที่ตั้งเยอะนะครับ ในการทำงานต่อไปนะครับ โอเค สมมติว่าเราอยากได้พื้นที่นี้เยอะๆนะครับ เราจะมีงานที่เราต้องเป็นอย่างนี้ ในการทางด้านแกน y นี่นะครับเยอะๆ เราต้องการให้มันเรียงไปทางด้านนี้ เราก็กดตัวนี้ครับ ครับ แล้วก็กดตัวนี้ แล้วก็พรีวิวดูครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเรียงให้เราทางนี้ครับ นี่ก็คือฟังก์ชัน เนี่ยครับ ของฟังก์ชันเนี่ย nest เขาเรียกว่า nest path เนี่ยครับ เรียงให้เราเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปตัดได้เลยครับฟังก์ชันนี้ผมใช้บ่อยครับ เป็นประโยชน์นะครับ เราจะเหลือพื้นที่วัสดุเรา โอ้โห แบบ แทบจะคิด ไม่ถึงว่ามันจะเรียงได้ขนาดนี้นะครับ ก็เป็นฟังก์ชันของโปรแกรม Aspire เขานะครับ ก็โอเค คลิปนี้ก็คง ทางเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ